ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ไม่แค่ไลฟ์สดอยู่เลย นานไม่นาน ตอนนี้เราอยู่ที่เเสมสารนะครับ สัตหีบ ชลบุรี พาเพื่อนๆมาอาบน้ำช่วงเช้าๆกันนะครับ มาดูหนุ่มๆอาบน้ำกันช่วงเช้า สวัสดีครับป้าควร ขอบคุณมากๆนะครับป้าควรเข้ามาคนแรกเลยนะครับ ขอบคุณป้าควรเลิฟๆนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สัตหีบนะครับ แถวเเสมสารเนาะ เจ้านายพามาเที่ยวนะครับทักทายจ้าขอบคุณป้าควรนะครับ มาดูน้องๆเขาอาบน้ำกัน ช่วงเช้าๆนะครับ นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำด้านหลังเลยไปนี่ก็เป็นทะเลเลยนะครับ ไหลเล่นๆประควร หนุ่มๆมาอีกแล้วนะครับโชว์พุงแล้ว จะลงหรือยังเนี่ย จะลงหรือยังไม่ลง
ไม่ไหวยอมแพ้ยอมแพ้
ยอมแพ้ มีการเสิร์ฟแล้วครับ วิวสวยๆเลย ขอบคุณป้าควรมากๆนะครับ โชว์ลายหน่อยโชว์ลายหน่อยโชว์ลายหน่อย นี่ครับลายด้านหลังเนี่ย นะครับ โชว์ลายหน่อยนึง ข้างหน้าก็เป็นทะเล เป็นการไลฟ์ชิวๆ ขอบคุณสติ๊กเกอร์จากป้าควรนะครับ
นอนนอนนี่นี่นอน
ทีมงานก็เริ่มทยอยมาแล้วครับเนี่ย เยอะแยะเลย จะมาตามไปกินข้าวแล้ว ได้5 นาทีแล้วนะครับ
นอนนอนไปนอนอีก แม่ไม่มีใครหลับกูไปเลยไปแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ ดื่มน้ำมะตูมกันครับป้าควร ช่วงเช้าน้ำมะตูม
ที่แปลว่าสัตว์
ขอบคุณพระควรนะที่อยู่ด้วยกัน ด้านหน้านู้นก็จะเป็นเรือประมงนะครับของ ชาวบ้านเนาะ
ต้มเลยอร่อยอยู่ แม่ข้าวมาอย่าเสียแก้วดูจะหนีน้ำเลย ปลากินไม่เลย กูด่าไอ้พวกขวดแก้วหรืออยากเขามีอยู่เก็บไปข้าวส่งทิ้งเลยมันเก็บ เดี๋ยวหนึ่งไปมีตีห้าได้มีเต็มเลย
มาเด้อมาอาบน้ำกันครับ
นั่งเล่นอยู่ห่างห้องนี้นะพวกอย่างนี้ เดี๋ยวหนึ่งทีเนี่ยหนักไม่ที ยกที บอกกูแย่ เดี๋ยวก็ถือว่า
พูดแล้วโอ้โหไปแล้ว
เล่นเสียงกันดังร้องเพลงด่า
ป้าควรก็ส่งสติ๊กเกอร์มาให้นะครับขอบคุณป้าควรนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขึ้นไม่นานนะครับพอดีน้องๆเขา อาบน้ำช่วงเช้ากันผมก็เลยไลฟ์ สดอยู่สดอยู่ สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดเนี่ย8 นาทีละ เดินผ่านที่ๆนะ เดินผ่านที่ๆเลย
ชุดไหนเด้อ เด้อเตรียมชุดใส่ดินเลยเด้อ ชุดที่ว่าจะดำน้ำอ่ะ จะได้น้ำเตรียมมาแล้วว่าเขาแวะทีเดียวเรากลับมันทีเดียวเลย
ถ้าแกไปถ่ายออฟฟิศได้ไหมอย่างเดียวได้ไหมไปถ่ายคอนเทนต์ออฟฟิศ ใส่ทูพีซไปที่แต่อย่างเดียวได้ไหม
ได้ไม่ต้องขามก็ได้รออยู่ฝั่งที่ชายหาด
ได้ สวัสดีค่ะโตเต๋นะครับขอบคุณครับพี่พรนะครับมาดูน้องๆเขาอาบน้ำกันช่วงเช้าแล้วพี่พร เป็นไงหุ่นแต่ละคนเป็นไงหุ่นแต่ละคนเป็นไงโชว์หน่อยชุดโอ้ยตั้งโดนแล้วถ่ายไม่ทัน พอดีเจ้านายพามาเที่ยวทะเลนะครับ นี่ นี่ทำไม <laughs> ว่า <laughs>
เฮ้ย
โอ้ย
คนสอง
เป็นไงครับพี่พร ด้านหน้าผมเป็นสระว่ายน้ำด้านหลังเลยไปจะเป็นทะเลนะครับก็แล้วก็จะมีเรือชาวประมงด้วยนะครับ พี่พรก็สวัสดีป้าควรนะครับ นี
เนาะ
่
เฮ้ยเฮ้ยดีๆนะ
ทะเลที่ไหนคะ เแสมสารสัตหีบ ชลบุรีนะครับ เจ้านายเขาเหมารีสอร์ททั้งหมดเลย
รอบครึ่งรอบครึ่ง
อ้าวรอบครึ่ง อ้าว อัน น้องอันนะครับนี่น้องอัน <laughs> ฟอนหรือเปล่าเนี่ย โอเค สดๆเลยครับไลฟ์ไม่นานประมาณสัก20-30 นาทีนะครับ
เนี่ยจูนอีกโอ้
<laughs>
จูนอีก ตายแล้วเรียบร้อย
น้ำกระจาย ทะเลที่ไหนเแสมสารนะครับ อ้าว ไอ้หนุ่มลายสัก ไม่ใช่แขนซ้ายลายมังกรนะแขนซ้ายลายอะไรไม่รู้ครับอ้าวนะครับ
เป็นบอดหนอนหัวเลย บุรีนี่
เรียก
เฮ้ย
เแสมสารใช่ครับเรียกเแสมสารสแมมส แหลมสารน่าจะใช่นะครับผมว่าผมก็ขึ้นมาครั้งแรกด้วยนะครับ
ดีมาเลย
เฮ้ยมันโตมาเลย
พี่บอยทักทายหน่อยทักทายหน่อย
เนี่ย
อ้าวเพลงตัดไปแล้ว
กูมีอยู่จะกูอะไร
ใครโทรมาเนาะ ใครโทรมาเนาะสะ
ไผ่โตมาเนาะ
แหลมสารใช่ไหมพี่พร เจ้านายใหญ่เรียกให้ไปกินข้าวกันแล้วเนี่ยโอ้โห กำลังอาบน้ำมาเลย
เสียบ มีดูดเนาะ
โชว์หน่อยโชว์ FC หน่อย
โจ
อาบน้ำกันช่วงเช้าๆนะครับอากาศดีๆ อากาศดีมากนะครับที่นี่ ช่วงเช้า ลงทะเลไม่ไหวแล้วพี่ ข้างหน้าก็เป็นทะเลอยู่
นี่อันนี้เนี่ย
ได้10 กว่านาทีแล้วนะครับ
ไปเอามาดูมาบ้านนี่
อ๋อ อ๋อถอดเสื้อโชว์แล้ว กล้าเป็นมัดๆเป็นไงอ่ะ นี่ เจ้านายเตรียม
คำเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่
สั่งบอกให้เอาเสื้อไปเตรียมดำน้ำดูปะการังดูปลาด้วยนะครับวันนี้
คำที่ดีต่อกาย เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอตัวนี่ คำที่กินแล้วดีต่อใจ
ไปไงต่อเลยทีนี้ เจ้านายใจดีจังเลยค่ะใช่ครับพี่พรเจ้านายเขาจะพาไปเที่ยวทุกปีนะครับ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีกินเลี้ยงนะครับครบรอบ20 ปีบริษัทแล้วก็จะมีการจับ ของขวัญอะไรอีกด้วยนะครับ แกเหมารีสอร์ทเลยนะครับ perfect villa เหมาทั้งหมดนะครับ เพื่อให้พวกผมมาเล่นน้ำกันนี่แหละ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนมาบ้านผมนะไลฟ์ไม่นานนะครับช่วงเช้า น้องๆเขาก็จะอาบน้ำช่วงเช้าแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวอีก6 นาทีนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงแล้วแหละไลฟ์ไม่นาน แสนสารใช่ไหม ใช่แล้ว น่าจะใช่นะเแสมสาร ทะเลสวยนะครับอาหารทะเลก็ถูกด้วยนะครับ ปีที่แล้วก็ไปนครนายกนะครับ ปีนี้มาชลบุรีพัทยา มานี่ผมก็ได้5-6 คลิปแล้วแหละนะครับ อ่านใหม่สะแหมมสารใช่ไหมสะแหมมสารป้าควรคุณรักเกษตรก็ส่งสติ๊กเกอร์ สะ หอแอมแหมมแหมมเนาะสะแหมมสารใช่ไหมพี่พร ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาด้วย แล้วเมื่อวานก็มีโอกาสได้ไปหาดนางรำนะครับไปชมเมืองจำลองนะครับแล้วก็ไปชมปราสาทสัจธรรมมาแล้วเมื่อวานนี้ได้3-4 คลิป5 คลิปแล้วเมื่อวานนี้ เดี๋ยววันนี้โปรแกรมก็จะไปสวนนงนุชนะไปเที่ยวสวนนงนุชแล้วก็จะไปดำน้ำดูปลาดูปะการัง นะครับ เจ้านายก็ใจดีนะครับ สะแหมสาร ผมนั้นไปเขียนสะแหมสาร <laughs> ก็ถือว่าเป็นวิวที่ดีนะครับด้านหน้า ด้านหลังห้องพักก็ เป็นทะเลเลยนะครับ สวยๆ ที่นี่ ถ้าใครมีโอกาสมาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ เป็นรีสอร์ทที่ วิวดี เหลืออีก4 นาทีนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงแล้วขึ้นไม่นานนะครับวันนี้ เมื่อคืนผมก็ไลฟ์นะแต่ว่าไม่มีเรือประมงจอดอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเขาออกไปตอนไหนกันแต่พอเช้าขึ้นมาโอ้โหเรือเต็มอ่าวเลย น่าจะเป็นเรือประมงพื้นบ้านหรือเปล่านะครับ ป้าควรก็ส่งสติ๊กเกอร์มานะครับพี่พรพรก็ให้หัวใจมาด้วยนะครับขอบคุณนะครับพี่พรนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอ่าวไทย สวยครับวิวสวยมากเลยที่นี่วิวสวย เด็กๆก็ ใส่เสื้อผ้าแต่งตัวเตรียมไปกินข้าวกันแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วก็จะไปสวนนงนุชต่อ อีก3 นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับอีก3 นาที ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเวียนมาบ้านโตเต๋ ขอบคุณสติ๊กเกอร์จากพี่พรด้วยนะครับ <coughs> เป็นบ้านดันของพี่พรนะครับ2 นาทีสุดท้ายนะครับเพื่อนๆถอนสมอได้เลยนะครับวิ่งต่อได้เลยนะครับ แว้นต่อได้เลย ผมก็จะลงแล้วครับ อีก2 นาที ขอบคุณสติ๊กเกอร์จากพี่พรนะครับ เดี๋ยวเย็นวันนี้นะครับมีการกินเลี้ยงใหญ่ คุณเกษตรผสมผสานสวัสดีครับเลือบสองครับโตเตส ขอบคุณมากนะครับ พรพรสวัสดีครับคุณเกษตรก็ทัก พี่พรเนาะสวัสดีค่ะพี่ปฐมพรนะครับ มาดื่ม
เชือกคมดีเลย
โชว์พุงมีลายไหมเนี่ยถ้ามีลายโชว์เลย
แหมจะถ่ายมาทั้งนี้
คนรักเกษตรสวัสดีค่ะเกษตรนะครับป้าควรนะครับทักพี่เกษตร เดี๋ยวผมจะต้องไปทานข้าวแล้วนะเจ้านายใหญ่โทรมาตามแล้ว ให้ไปทานข้าวกันนะครับ หลังจากที่น้องๆเขาอาบน้ำเสร็จแล้วเนาะ ที่ศาลเนี่ยโดดตุ้มตุ้มตุ้มสวัสดีค่ะ คุณเกษตรนะครับป้าควรกระทักพี่เกษตรนะครับ นาทีสุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ พี่เกษตรก็ป้าควรสวัสดีครับนะครับ เป็นวิวที่ดีนะครับ ด้านซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็นเขตมาบตาพุดระยองแล้ว ทางขวามือจะเป็นพัทยานะครับสัตหีบด้านนี้ ขอบคุณสติ๊กเกอร์จากคุณเกษตรนะครับผสมผสานนะครับ ช่วงเช้าก็มาไล่ วิวสวยอ่ะวิวสวย ด้านหลังจะเป็นห้องพักนะครับเจ้านายเขาเหมาหมดเลยเหมาทั้งรีสอร์ท ให้พวกผมเมาอยู่นี่ เอาละ ได้เวลาผมจะลงแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปทานข้าวแล้วเจ้านายใหญ่เขาโทรมาตามแล้วให้ไปทานข้าวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเวียนมาบ้านผมนะครับ ขอบคุณสติ๊กเกอร์จากพี่เกษตรปฐมสารนะครับปฐมพรนะครับ รู้จักกันหมดอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆกันทั้งนั้นเลย พี่พรก็ยังอยู่ขอบคุณพี่พรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลน์นะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านนะครับ สวยมากวิว ป้าควรขอบคุณป้าควรป้าควรก็ยังอยู่นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับ
ขณะนี้คุณกำลังฟังบุรีรัมย์เรดิโอ by